สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผู้ว่ามาแล้วเสาร์นี้ ก็มีเรื่องรายงานหลายเรื่องครับ สัปดาห์นี้สัปดาห์หน้ายังมีหลายกิจกรรม เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวกับรัษฎาเทิดรัตน์จักรีวงศ์กิจกรรมที่เกี่ยวกับภูมิรักษ์พิทักษ์สายน้ำนะครับ อย่างวันศุกร์ 22 วันนี้ครับ จังหวัดตรังมีกิจกรรมภูมิรักษ์พิทักษ์สายน้ำ รวมใจพัก อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมโครงการนี้เป็นการร่วมมือกันของกองทัพบกกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมกระทรวงเกษตรและจังหวัดตรัง ทางกองทัพบกกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อม ได้ประสานกันในส่วนกลางและก็เลือกสถานที่ ภาคใต้คือจังหวัดตรังเป็นจุดในการพัฒนาคูคลองนะครับ เขามีเริ่มดำเนินการกันทั้งวันศุกร์นะครับของตรังที่คลองน้ำเจ็ดและคลองนางน้อย ที่ ภาคกลางจังหวัดฉะเชิงเทราครับรอยต่อป่าเขาใหญ่3จังหวัดในเขตฉะเชิงเทรา ท่านนายกรัฐมนตรีท่านรัฐมนตรีกลาโหมไปเป็นประธานอยู่ที่นั่นนะครับ และภาคอีสานที่สกลนคร ภาคเหนือที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับก็มีกิจกรรมหลากหลายภาคอีสานนี่เป็นทำฝายชะลอน้ำ ภาคเหนือเป็นเรื่องป่ากับหมอกควันแต่ภาคใต้เราคูคลองก็ประจวบเหมาะกับอุทกภัยของเราที่ผ่านมา3สัปดาห์ก่อนนะครับ ส่วนหนึ่งเป็นเพราะว่าคลองเรานั้น มีสิ่งกีดขวางทางน้ำ มีขยะมีเศษไม้มีปูนมีท่อมี วัชพืชนะครับเพราะฉะนั้นวันศุกร์ที่ 22 จังหวัดจึงจัดทำกิจกรรมนี้และมีการบันทึกภาพ ไปถ่ายให้นายกรัฐมนตรีชมนะครับในช่วงบ่ายต้นๆว่าตรังทำอะไรไปบ้าง เราก็เอาอย่างนี้ครับผมเรียนว่าการบูรณาการก็คือจากกองทัพบกนะครับกระทรวงทรัพยากรก็มีทสจ.จังหวัดมีทรัพยากรน้ำบาดาลทรัพยากรน้ำนะครับเป็นส่วนงานในพื้นที่เราแต่ขึ้นกับอยู่ส่วนกลางนะครับกระทรวงเกษตรก็มีกรมชลประทานและผมก็ขอความกรุณาในจังหวัดนั้นก็มีทางหลวงชนบทครับส่งรถแบ็คโฮส่งรถบรรทุกส่งเรือมาให้ ครับ และที่สำคัญครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดตรัง เทศบาลนครตรัง กับอีกหนึ่งเทศบาลก็คือ เทศบาล ตำบล โคกหล่อ อบต.บางรักและอบต.ควนปริงนะครับเส้นทางที่เราพัฒนาคือ คลองน้ำเจ็ดกับคลองนางน้อยนะครับและในส่วนที่เกี่ยวกับห้วยน้ำใส แล้วก็มี8สถานี นะครับระยะทางประมาณ5กิโลเมตรสถานีที่1ก็อยู่ที่ เขาเรียกว่าสะพาน วังยาวตรงนั้นนะครับเป็นสะพานวังยาวสะพานใต้ตงหรือสะพานตรงหมู่บ้านไทรทองมาถึงจุดพิธีเปิดคือจุดที่3คือวัดคลองน้ำเจ็ดนะครับตรงนั้นพิธีเปิดเราเริ่มตอนเที่ยงครึ่งครับจุดที่4ก็เป็น บ้านโคกสะท้อนครับติดกับหมู่2ควนปริงและจุดที่5คือสะพานช้างนะครับเป็นจุดเริ่มต้น ทางหลวงแผ่นดินจุดต่างๆจะทำเชื่อมโยงวิ่งเข้าไปหากันนะครับ แต่ละจุดเราจะมีกิจกรรมบอกเลยครับตรงนี้กำจัดวัชพืชตรงนี้ขยายคูคลองตรงนี้รถแบ็คโฮดึงเศษปูนที่ทำจากการก่อสร้างเดิมเนี่ยขวางทางน้ำอยู่เนี่ยออกมา บางเกือบทุกจุดนะครับจะทำความสะอาดคูคลองแล้วก็ ตัดแต่งกิ่งไม้ครับ อันนี้ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่การบรรเทาน้ำท่วมนะครับในเขตเทศบาลนครและรอบนอกใกล้เคียงสำหรับโครงการใหญ่จากนี้เรากำลังบูรณาการแผนนะครับจัดลำดับความสำคัญผมได้มอบท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุวิทย์สุบงกตช่วยดูในส่วนนี้ครับสรุปก็คือเมื่อวานนี้เป็นกิจกรรมทั้ง4ภาคท่านนายกอยู่ที่ฉะเชิงเทราแม่ทัพแต่ละภาคก็อยู่ตามจุดนะครับผมก็กล่าวรายงานท่านแม่ทัพนะครับส่วนหนึ่งมีการบันทึกเป็นภาพไปใส่ในช่วงที่ท่านนายกจะชม นะครับช่อง 11 หรือสวทเดิมกับททบ 5 ก็บันทึกเทปแล้วก็ไปเผยแพร่เป็นการทำงานระหว่างทหารพลเรือนนะครับและภาคประชาสังคม สิ่งที่ผมจะกราบขอบคุณลืมกราบขอบคุณไม่ได้ก็คือผู้นำชุมชนนะครับบางแห่งอยู่ชุมชนอื่นไม่ได้เกี่ยวกับเส้นทางคูคลองผ่านท่านก็มาช่วยพัฒนาคูคลองแต่ละจุดจะมีทหาร50 คน 8 5 40 ก็คือ400 คนใน8จุดนะครับเขาจะพัฒนาไปทางเหนือทางใต้ทางตะวันออกตะวันตกสุดแท้แต่เราแบ่งพื้นที่กันชัดเจนครับมีหัวหน้าส่วนราชการช่วยประสานงานในแต่ละจุด 2-3 ท่านนะครับก็แบ่งภาระชัดเจนโดยมีที่ทำการปกครอง กับทางทสจ.จังหวัดเป็นผู้ประสานงานนะครับอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของถ้าเกิดภาษาตรังเราจะใช้ว่าภูมิรักษ์พิทักษ์สายน้ำ ครับ แล้วก็รวมใจรักรวมใจพัก อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมแต่ของส่วนอื่นๆนั้นก็จะมีชื่อตามสังกัดของเขาครับในแต่ละภาค อันนี้ก็เป็นจุดที่เราจะขยายต่อไปในการป้องกันปัญหาน้ำท่วมขังเมืองครับ ในส่วนของ การที่เราจะ ดูแลในภาพรวมต่อไปเราก็จะ จัดลำดับความสำคัญนะครับจัดลำดับความสำคัญที่จะแก้ปัญหาน้ำท่วมขัง ผมเรียนท่านผู้ฟังครับว่า ถ้าระดับน้ำที่ตกมาเนี่ย2 วันก่อนก็ตกมาแต่ 20 มิลลิเมตรนะครับวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับหรือระหว่างสัปดาห์เนี่ยผมดูตัวเลขน้ำทุกวัน ไม่มากนักนะครับไม่มากนักไม่เหมือนวันต้นเดือนปลายเดือนมีนานะครับอันนั้นเกิน100 มิลลิเมตรต่อวันนั้นรับไม่ไหว แม่น้ำตรังเรารับได้ 3,583 ตารางกิโลเมตรนะครับ ในตัวแม่น้ำเนี่ยแล้วก็แม่น้ำปะเหลียนได้713 ตารางกิโลเมตรปริมาตรน้ำที่ลงมาเนี่ยมันมากมากจนรับไม่ไหวก็เอ่อท่วมท้นเนี่ยแหละครับนะครับอันนั้นเป็นเรื่องแรกคือเรื่องที่เราจัดกิจกรรมไปวันศุกร์ที่ 22 ครับตรังเป็นตัวแทนภาคใต้ทั้งหมดครับ ผม พอพูดถึงน้ำแล้วผมขอเลยไปเรื่องน้ำท่วมที่เกิดขึ้นนะครับ ขณะนี้นะครับ ได้มีรับการเยียวยาช่วยเหลือ ของ เข้าใจว่าในวันเสาร์นี้คงจะมาจ่ายเงินได้ในรอบแรกนะครับรัฐบาลท่านทำงานเร็วมากนะครับตอนนี้จ่ายผ่านธนาคารออมสินครับเข้าใจว่าในเสาร์อาทิตย์นี้จะมีการเริ่มเงินจ่ายแล้วนะครับผมที่ผมไม่ยืนยันเนี่ยเพราะว่าหนังสือทางการยังไม่ประสานมา แต่เรียนพี่น้องอย่างนี้ครับว่า ตรังเนี่ยมีตัวเลขครัวเรือนที่รับเสียหายกรณีที่ 1 2 3เนี่ย 21,120 ราย 21120 ราย ครับจากการตรวจสอบและผ่านกรรมการของจังหวัดไปเมื่อวันที่ 18 เมษายนวันจันทร์ที่ผ่านมา ขณะนี้เราตรวจสอบข้อมูลของระดับกรรมการระดับอำเภอมาจังหวัดเนี่ยส่งไปแล้วเนี่ย 19,845 รายครับ 19,845 ราย ทำงานอันนี้ให้เสร็จก่อน 23 นี้นะครับวันนี้นะครับเพื่อจะส่งตัวเลขเข้าไป เอาเป็นว่าใน 19,845 เนี่ยผ่านการกลั่นกรองเรียบร้อยแล้วอยู่ที่ทางกรมป้องกันสาธารณภัยจะ อนุมัติและโอนเงินมา 5,000 บาทต่อครอบครัวเนี่ยมาอย่างพี่น้องและเราจะรีบจ่ายทันทีนะครับพี่น้องโปรดติดตามนะครับ พยายามทำอย่างท่วนทีที่สุดครับอันนี้สำหรับบ้านนะครับบ้านของเราเนี่ยเดิม 22 หลังแต่คัดกรองแล้วเหลือประมาณ 20 หลังครับ พี่น้องกระบี่ 124 หลังพี่น้องสุราษฎร์341 หลังนะครับ ของนครเกือบ500 หลัง ผมเรียนอย่างนี้ครับว่า ใน22หลังเนี่ยผู้เสียหายทั้งหลังเนี่ยเงิน เกณฑ์ปกติเนี่ยได้รับชดเชย 30,000 20,000 10,000 ตามความหนักเบาครับอันนี้เป็นเงินที่ท่านได้รับแล้ว ที่ทำการปกครองจังหวัด จัดกิจกรรม คลายทุกข์บำรุงสุข หลังอุทกภัยครับก็เริ่มไปนะครับผมก็มีตารางอยู่เนี่ยครับทั้งหมดก็17 ครั้งนะครับวันแรกนั่นที่หมู่ 4ที่วัดโพธารามตำบลบ้านโพผมไปเองนะผู้คนก็ 300-400 นะครับขอค่ำๆ 2-3 ทุ่มนี่คนก็จะเยอะขึ้นพี่น้องส่วนมากเป็นสตรีนะครับก็มาร้องรำทำเพลงกันผมก็ไปคือบำรุงขวัญของพี่น้องท่วมถึง หน้าอกเนี่ยนะครับ ตรงนั้นก็คลองน้ำเจ็ด ก็ ท่วมท้นมาแล้วก็ไปที่หมู่ 5 ตำบลควนเมาของอำเภอรัศดาก็มอบให้ท่านปลัดจังหวัดไป วันพฤหัส ที่ 21 นะครับก็จะไปที่ควนธานีโรงเรียนควนธานีผมก็ไปเองแล้วก็ที่ เทศบาลตำบลนายงท่านรองผู้ว่าสุวิทย์ สุโบกตไปนะครับแล้วก็จะมีทุกวันนะครับ20 ถึง 30 เมษาเป็นช่วงคลายทุกข์บำรุงสุขกับจังหวัดตรังครับเราก็ได้รับความเอื้อเฟื้อวงดนตรีเล่นแบบง่ายๆนะครับตชด435โอ้โหท่านก็จริงจังมากเลยเสร็จปั๊บก็จะเป็นเรื่อง ของ กองร้อยอสจผลัดกันนะครับก็ผมก็มอบสตังค์ให้เป็นแต่ละวันไปครับท่านก็ไป เตรียมเครื่องดนตรีเตรียมเวทีนะครับมีป้ายอะไรต่างๆเป็นการให้ความสุขกับชาวบ้านนะครับแล้วก็เราจะพูดถึงเรื่องการเชิดชูสถาบันพระมหากษัตริย์ด้วยนะครับเป็นเรื่องการลงพื้นที่ของพวกเราอีกครั้งหนึ่งครับ ครับอันนี้ผมเรียนเป็นเบื้องแรกเดี๋ยวพักสักครู่ครับเดี๋ยวมา รายงานเรื่องที่น่าสนใจอื่นๆต่อไปครับ
นี่อะไรส้มตำฉัน เปลี่ยนใหม่ให้หมดพวกเราจะรวยแล้ว ได้เลขล็อกจากสลาก3ตัวตรงๆน้องเอ้ย เลขแล้วมันไม่มีหรอกมันมีแต่เลขหรอก
อย่าเชื่อจดหมายหลอกลวงสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลไม่อยากให้คนไทยถูกหลอก
อะไรเอ่ยถึงรวยก็เปลี่ยนไม่ได้
เพราะเมียแกไง
พูดถึงน้ำท่วมแล้วก็ต้องพูดถึงวาตภัยหน่อยนะครับขณะนี้ปลายปลายสัปดาห์นี้มีวาตภัยมีพายุหมุนในภาคเหนือภาคกลาง แล้วก็ภาคอีสานนะครับผมเห็นข่าวบางจังหวัดนี่บ้านพังไปหลายหลังของเราพังเหมือนกันครับ มีทีวีจากส่วนกลางไปเสนอข่าวคือเมื่อคืนวันอาทิตย์ฝนตกลงมาหนักพอสมควรแต่ปริมาณน้ำไม่มากนะครับ20 กว่ามิลลิเมตรเศษๆในทุกจุดมีที่